คือวันที่ 25 เนี่ย
ครับ
ครบ 20 ปีเหตุการณ์ตากใบ
โอ้โห
นะเหตุการณ์ตากใบที่มีการต้องเรียกว่าเสียชีวิตหมู่หรือตายหมู่
ใช่
78 ศพ
เมื่อปี 47
เมื่อปี 47 25 กันตุลาคมปี 2547
คือเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกดูเหมือนจะไม่แรงหลังพอใกล้จะหมดอายุความเริ่มแรงและผลกระทบไปสู่รัฐบาลหนักมาก
ครับ อ้าวแน่นอนเพราะว่าผลกระทบอยู่ที่รัฐบาลการเมืองเนื่องจากว่า จำเลยที่1 ที่มีการฟ้องตรงของผู้เสียหายเนี่ยนะประชาชนเนี่ยนะ
ครับ
นั่นเป็นอดีตสสพรรคไทยรักไทยตอนที่ฟ้องเนี่ยยังเป็นสสพรรคไทยรักไทยเพื่อไทยนะและก็เพิ่งลาออกไม่กี่วัน
เพื่อไทย ครับ
เพื่อเขาบอกว่าลาออกเพื่อตัดตอนหรือเปล่าไม่รู้ต
หรือ้ว่าแสดงสปิริต
องมาว่ากัน ไม่สปิริตคงไม่มีแล้วครับถ้าสปิริตคงไปศาลละ
อ๋อใช่ใช่
ผมพูดอย่างเงี้ยท่านพลเอกพิสารจะฟ้องผมก็ได้ คือถ้ามีสปิริตอ้าวคุณยอดเนี่ยอ่านข่าวถูกเขาฟ้องมีสปิริตต้องไปศาล
ครับ ไปพิสูจน์กันในกระบวนการ
ถูกอย่างน้อยอย่าไปคุยไปอะไรก็นั่น
ครับ
ต้องไป แต่ถ้าบอกว่าหนีศาลศาลออกหมายเรียกแล้วหนี แปลว่ายังไม่มีสปิริต
เรื่องนี้มันก็เลยสั่นสะเทือนมาถึงรัฐบาลถ้าจะถามถึงตัวนายกนี่
ครับ ครับ
ท่านต้องกังวลด้วยไหม
ต้องกังวลครับเพราะเรื่องตากใบเนี่ยมันหลอนเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยนะ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 25 ตุลาคมปี 2547 เนี่ยเหตุการณ์ตอนนั้นคุณพ่อคุณทักษิณชินวัตร
เป็นนายก
เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยไทยรักไทยกับเพื่อไทยมันเดียวกันไหม
ก็ตระกูลเดียวกัน
อันเดียวกันนะสปีชีส์เดียวกัน
คือตอนนั้นเนี่ยพ่อเป็นนายกเรื่องมาแรงตอนลูกเป็นนายกนี่เหมือนบังเอิญ
นะ ครับ
แต่ไม่บังเอิญ
ไม่บังเอิญนะ20 ปีผ่านไปผ่านนายกไป9 คน
9 ครับ
9นายกนะไปดูว่านายกไหนบ้างท่านรู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยไปดูซิคุณยอด
คนแรกคุณทักษิณชินวัตรก็คือช่วงที่เกิดเหตุการณ์
ช่วงเกิดเหตุการณ์นะ
ปี 47 และหลังจากนั้นเนี่ยพอรัฐประหารพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ครับ
ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นประธานองคมนตรี
ครับ
ท่านเป็นนายกถัดมารัฐบาลสมัครสุนทรเวชถัดมา
ท่านสมัครเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขย
เป็น น้องเขยนายกนอกทำเนียบ
อีก5ท่านนะครับก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่ยุคนี้มีการเยียวยา
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ต่อที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณเศรษฐาทวีสินนะครับและล่าสุดคือนายกแพทองธาร
ซึ่งเหตุการณ์มาประจวบเหมาะอย่างที่คุณยอดว่าพอดีไปดูนะครับต้องบอกว่าเรื่องตากใบเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เป็นสิ่งชอกช้ำของเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยมาไม่ได้รับการเลือกตั้งในภาคใต้ยกเว้นตอนสึนามิได้พังงา 1คนแต่3จังหวัดภาคใต้ไม่ได้เลยแม้กระทั่งที่คุณวันหมวดอมทา
พังงา
คุณทวีซึ่งเป็นเรียกว่าสนิทสนมและก็เป็นญาติดีกับไทยรักไทยยังต้องออกมาตั้งพรรคเอง
อ๋อ
เพราะถ้าใช้ในแบรนด์ไทยรักไทยหรือแบรนด์เพื่อไทยไม่ได้รับเลือกตั้ง
มาเน้นในเชิงกลุ่มศาสนามากขึ้น
ถูกต้องนะเพื่อให้โฟกัสว่าไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับไทยรักไทยและไม่เกี่ยวเพื่อไทย นะและเพื่อไทยกับไทยรักไทยก็จะไม่ได้คะแนนที่นั่นเลยได้สสไหมเห็นไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับ
สิ่งที่เขาประโคมกันตอนนี้ก็คือว่าเหมือนเหตุการณ์ตากใบเนี่ยไม่เคยได้รับการหยิบยกขึ้นมาคุยกันเลยว่าความจริงเป็นยังไง
ครับ
เหตุผลที่แท้จริงที่ทำตอนนั้นเป็นยังไงแต่จริงๆเคยมีนะ
เคยมี มีการฟ้องร้องคดีโดยรัฐเองโดยประชาชนโดยตรงและก่อนจะไปดูการฟ้องร้องนะฮะไปดูว่าคณะกรรมการอิสระเนี่ยที่มีการสอบสวนเรื่องตากใบเนี่ยเขาตั้งประเด็นไว้11ประเด็นยังไงครับ
ครับหนึ่งก็คือแน่นอนฮะเป็นการชุมนุมก่อนพอมีการชุมนุมเขาก็เลยไปสลายการชุมนุมฮะเนื่องจากให้เหตุผลว่าผู้ชุมนุมเนี่ยมีการพกพาอาวุธ
อันนี้เนี่ยผมตั้งข้อสังเกตนะเพราะผมคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
หมายถึงว่าชาวบ้านเนี่ยนะอย่างนี้ครับคุณยอดคือคนบางคนไปชุมนุมความไม่พอใจกับเรื่องของสถานีตำรวจคือคนใต้เป็นคนลักษณะนิสัยชอบสู้
ใช่
ไม่สู้กับนายไม่หายจนเขาบอกอย่างนี้นะไม่สู้กับนายไม่หายจนแปลว่าเขาจะไม่ยอมรับตำรวจสั่งคดีโดยไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะชักชวนผู้ชุมนุมเพื่อนบ้านเขาอะไรเนี่ยไปชุมนุมประท้วง
ใช่ และถ้ารังแก
นั่นเคสที่หนึ่ง
เพื่อนเขา
และอันที่สองเนี่ยไปชุมนุมโดยตรงและรู้ว่าไม่พอใจตำรวจ
ครับ
ถึงไปสภ.ตากใบนะและมันมีส่วนที่สอง ผมคุยกับชาวบ้านที่ไม่รู้อีหน่วยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเป็นเดือนรอมฎอนนะและก็ชักชวนกันว่ามีการแจกของหวานไปกินฟรี
ครับ อ๋อ
ทุกคนก็ไปทานหวังว่าจะได้ของหวานเพราะเขาก็อดอาหารมาในช่วงกลางวัน
แล้วของหวานเป็นพลังงานสำคัญ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปไม่รู้อีโหน่เนี่ยถูกจับขึ้นรถ GMC ของทหารด้วย
อ๋อมีคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะไปชุมนุมแบบต่อต้านตำรวจด้วย
ครับ ถูกต้องนะมันมีสองส่วนนะเพราะอาจจะเป็นการเทคนิคในการปลุกระดมมวลชนไงนะแต่ที่สำคัญก็คือว่าพอเกิดเหตุในเดือนรอมฎอนเนี่ยคนมันอ่อนเพลีย
ครับ
ร่างกายไม่ได้แข็งแรงแบบนั้นเนื่องจากอดอาหารนะเป็นศีลถือศีลยืนอดพอถูกทับเข้าไปเนี่ยโอกาสที่จะ
ใช่
หมดลมหายใจสูง
แล้วก็ผลสอบของกรรมการอิสระยังบอกนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามใช้การเจรจาในเบื้องต้นเพื่อยุติเหตุผลในการสลายการชุมนุมมีน้ำหนักเกรงว่าเดี๋ยวมันจะลุกลามบานปลาย
ครับ
เลยนำมาสู่การควบคุมตัวเหมือนที่พี่ช้างพูดฮะการเคลื่อนย้ายเนี่ยกรรมการอิสระบอกมีความบกพร่อง
นี่ใช่เพราะว่า
เตรียมรถน้อยเกิน
ก็หนึ่งเตรียมรถน้อยเกินสองเนี่ยไม่มีรถควบคุมฝูงชนไงครับ
ประเด็นสำคัญของกรรมการอิสระอยู่ข้อ7ฮะคือปัญหาการเคลื่อนย้ายเนี่ยคำว่าเสียชีวิตเกิดจากอะไรเขาบอกว่าขาดอากาศหายใจ
ครับ
ผู้บังคับบัญชาขาดวิจารณญาณละเลยขาดประสบการณ์แล้วก็มันมีเรื่องของความตึงเครียดในพื้นที่ นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่เขาบอกว่าที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เกิดจากการถูกทำร้ายนะแต่การอากาศหายใจ
ครับและไอ้ข้อ7เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ศาลเนี่ยตัดสินจากคำฟ้องของตำรวจและอัยการเนี่ยว่าไม่ได้มีคนผิดเนี่ยเพราะว่ามันขาดอากาศหายใจเฉยๆไม่มีใครทำให้ตาย
อันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่ง
คือการฟ้องคดีฆาตกรรมเนี่ยนะ
ครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยใครทำให้ตาย
เจตนาฆ่าหรือเปล่า
อันที่สองเนี่ยนะครับองค์ประกอบเนี่ย อาวุธที่ใช้ในการฆ่า นะจะเป็นมีดจะเป็นเชือกรัดคอจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยหรือทำให้ตายอ่ะ
ครับ
บุคคลคือใครสององค์ประกอบที่เป็นอาวุธคือใครคืออะไรมีไหม
ครับ
ตอนนี้เขาได้แค่ว่าคนตายแน่นอนนะฮะไม่ต้องสอบผมก็รู้คนตายนี่ขาดอากาศหายใจแน่ๆ
ใช่ แต่ก็ถามว่าเจตนาในการฆ่าหรือเปล่า
ถูกต้อง
อาวุธที่ใช้ในการฆ่ามีไหม
อันเนี้ย นี่ภาพเก่าให้ดูนะดูไหมเขาจับอย่างนี้เลยถอดเสื้อ
ใช่ฮะ คืนนี้ยังไม่ขึ้นรถนะ
แล้วก็คลานแล้วโยนขึ้นรถ
ยังมีสรุปเรื่องระยะเวลาการเคลื่อนย้ายล่าช้าเพราะว่าก่อกลัวคนจะสกัดก็เลยใช้เส้นทางอะไรต่างๆการดูแลผู้ถูกควบคุม
ครับ ครับ
มีความเหมาะสมผู้สูญหาย7รายเจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจผู้รับผิดชอบคือแม่ทัพภาคที่4และผู้บัญชาการพลร 5พลเอกพิสาร
ซึ่งตอนนั้นใครอ่ะแม่ทัพภาคที่ 4ตอนนั้นเป็นพลโท
บทเรียนของเรื่องนี้เขาบอกเจ้าหน้าที่มีข้อจำกัดหลายประการทหารไม่มีประสบการณ์แล้วก็ความสูญเสียเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงไม่ใช่เกิดจากความจงใจของเจ้าหน้าที่ฮะ
ครับ เมื่อต้องบอกว่าเมื่อ การฟ้องร้องของภาครัฐ
จบลง
นะ จบลงโดยศาลบอกว่าเป็นการขาดอากาศหายใจตามผลการศึกษานี่แหละ
ครับ
ไม่มีคนทำให้ตายอาจจะบกพร่องในการปฏิบัติซึ่งอาจจะเป็นการผิดวินัยไม่ร้ายแรง
ครับ
นะซึ่งยังไม่ยื่นปปช.ตอนนั้นนะ
ครับ
ก็เลยไม่มีประเด็นที่จะไปฟ้องต่อมาเมื่อ 13 ธันวาคมปี 2566 นี่ผู้เสียหายไปฟ้องเองโดยตรง
อ๋อ
ไปฟ้องเองโดยตรงนะ
ครับ
นั่นยังไม่ถึงปีนะ
ใช่
แล้วก็มีการฟ้องเองโดยตรงนะครับก็มีคดีเป็น2สำนวนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะสำนวนแรกเนี่ยคือประชาชนฟ้องเองคดีสลายการชุมนุมเนี่ย
ครับ
โดยตอนนี้ ก่อนหน้านี้กระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนมีความเห็นไม่สมควรสั่งฟ้องทำให้คดีจบไป
ครับ
ศาลนราธิวาสก็เลยรับฟ้องใหม่
รับฟ้องโดยที่ผู้เสียหายไปฟ้อง
ใน ฟ้องเองฮะ
ไม่ใช่อัยการฟ้อง
23 สิงหา 67 ปีนี้เลย
23 สิงหา 67อันนี้คือคดีตอนหลังนะฮะแต่
ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ ยื่นฟ้องธันวา
ครับ
66รับฟ้องสิงหา
ใช่
67แล้วก็ออกหมายจับ6คนจาก7ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ออกหมายจับพลเอกพิสารนะ เขาก็สงสัยกันแล้ว
คดีแรกเนี่ยเขายื่นฟ้อง9คนนะฮะ
ครับ
9คนคือนำโดยพลเอกพิสาร วัฒนวงศ์คีรีนะฮะ ซึ่งตอนนี้ไม่พบตัว
ครับ
แล้วก็ที่คุณยอดบอกนะอดีตผู้บัญชาการพลร.5นะฮะ
ครับพลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชร
คือ ครับ
พลตำรวจเอกวงกฎมณีรินทร์พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์นี่ก็ไม่พบตัวพลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกูล มีอดีตรองปลัดอย่างคุณศิวะแสงมณีและอดีตผู้ว่านราธิวาสคุณวิชมทองสง
ตอนนั้นคุณศิวะแสงมณีเป็นผอ.สบต.ตอนนั้นสบต.เนี่ยยังสังกัดในกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะฮะ ค่อยแยกหน่วยงานมาทีหลังที่ไปสังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ครับ
ในปัจจุบัน
คือถ้าดูการยื่นฟ้องทั้ง9คนเนี่ย4คนแรกเกี่ยวข้องคุณทักษิณหมดเลยเหมือนกันฮะพลเอกพิสารเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อน
ครับ ร่วมรุ่น
มงฟอร์ด
มงฟอร์ด
พลเอกเฉลิมชัยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร
นะ รุ่น10
พลตำรวจเอกวงกตเป็นเพื่อนร่วมรุ่นตำรวจสามพรานนายร้อยสามพราน
ก็เตรียมทหารรุ่น10ไงแล้วแยกพอเมื่อก่อนนี่เขาเตรียมทหารรุ่น10หมดแล้วก็แยกเรา
ใช่ ครับ
ไม่ใช่ปัจจุบัน
ไม่ใช่ปัจจุบัน
ที่ไปโรงเรียนนายร้อยตำรวจโรงเรียนเตรียมทหารเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียนรวมแล้วพอเรียนไปปีหนึ่งเขาแยก
เรียนรวม ครับ
เขาแยกเหล่าว่าจะเป็นบกอากาศเรือหรือตำรวจ
คือจุดนี้เองที่ทำให้คนมองว่าโอ้โหนี่เพื่อนคุณทักษิณหมดเลยหรือเปล่านะฮะ
ครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าที่มันแยกไม่ออกเพราะพลเอกพิสารหลังจากเกษียณเนี่ยก็มาเป็นสสพรรคเพื่อไทยไง
ครับ บัญชีรายชื่อลำดับต้นๆด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
คดีที่2อันนี้เป็นคดีที่เพิ่งจะ มาฟ้อง
ครับ
ในช่วงปี67เหมือนกันนะก็คือคดีที่อัยการ
ครับ
ใช้เวลาประมาณ4เดือนมีความเห็นสั่งฟ้อง ทั้งที่19ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สมควรสั่งฟ้องนะ
เขาสั่งฟ้องแต่สำนวนอ่อน
สำนวนอ่อน
ผมถามสสในพื้นที่
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลนี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่ามันก็ช่วยกันไงเจ้าหน้าที่ช่วยกัน
แล้วก็นับจากวันที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องและแถลงข่าวใหญ่ต่อสาธารณะเนี่ยผ่านไป13วันตำรวจของสภ.หนองจิกก็อนุมัติศาลขออำนาจศาลจังหวัดปัตตานีอนุมัติออกหมายจับ
ครับ ออกหมายจับใช่ไหมซึ่งในที่คุณยอดบอกเนี่ยฮะว่าจำเลยเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยนะไม่มีพลเอกพิสารนะ
ไม่มีฮะอันนี้
ฮะ อันนี้เหลือ8คน
เหลือ8คนก็จะมีพลเอกเฉลิมชัยร้อยตรีณัฐวุฒิซึ่งคุณผู้ชมดูฮะส่วนใหญ่จะเป็นพลขับอันนี้
จาก9 คนเนี่ย
จะไม่ใช่ผู้บริหารระดับสูง
ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชานะครับไม่ใช่ผู้สั่งการ
มีเพียงพลเอกเฉลิมชัยที่เป็นผู้ควบคุมเท่านั้น
ครับ